แฟนคลับกรี๊ดแตก ภาพเดียวจบสยบกระแสหลังเจอปั่นคู่จิ้นห่างกันแล้ว มีกระแสคุกรุ่นมาสักพักว่าคู่จิ้นวัยวาวุ่น เจ้านายจินเจษและจูเน่เพลินพิชชาห่างๆกันหรือเปล่า ต้นเหตุจากนับตั้งแต่กลับมาเมืองไทย ก็ไม่เห็นภาพโมเมนต์หวานๆฟินๆด้วยกันเลย แถมยังมีมือดีไปปั่นข่าวลือในแท็ก จนเหล่าแฟนๆใจหายใจคว่ำอดจะเป็นกังวลไม่ได้แต่ล่าสุดกระแสนี้ก็ต้องสยบลงโดยพลันหลังในวันคล้ายวันเกิดอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีของหนุ่มเจ้านายในวันนี้ ฝ่ายจูเน่ก็ไม่พลาดลงภาพอวยพรให้หนุ่มคู่จิ้นแบบภาพเดียว ฟินจบสยบทุกประเด็น ส่วนหนุ่มเจ้านายก็รีโพสต์นี้ไปที่สตอรี่ตัวเองเช่นกัน เล่นเอาแฟนๆนายเน่กรีดกราดกันแท็กแทบตายเลยจ้า